ดีครับผมอยู่บนกาญ
ไอ้น้องใจไอ้น้องใจให้ดูให้ดูน้องใจให้ดูให้ดูน้องใจ
จนานะครับอยู่บนกาญจนานะครับ ตอนนี้อยู่แถวแสมดำเนี่ยนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ รถไม่ค่อยติดนะครับวิ่งได้สบายครับ บรรยากาศท้องฟ้าดูวิวนะครับผม นี่วิววิวในกรุงเทพเรานะครับผมอันนี้วิวในกรุงเทพเราครับ วิวในเมืองหลวงนะครับผม วิวอยู่ในเมืองหลวงเราครับผม วิวอยู่ในเมืองหลวงเราครับ ทำไงดีครับถึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งครับผม
และถูกสามจุดสี่เก้าล้านบาท
จัดไปวัยรุ่นนี่รถเราวิ่งแต่ซ้ายอย่างเดียวนะครับ
呀，嗯，
สายบรรทุกเราวิ่งซ้ายอย่างเดียวนะครับผ
哎哈哈，这样，
ม
哈哈哈哈，哎哈哎，过来哈哈，嗯，
สายบรรทุกเราวิ่งซ้ายอย่างเดียว
然后嗯，
นี่นะครับรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับวิ่งเวลานี้กลับ
过来哈哈，
เข้ากรุงเทพเราก็ไม่ค่อยติดนะครับผม รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
啊，
นี่ก็จะมุดไปทำไมลูกพี่เอ้ยมุดซ้ายเนาะ
รถก็โล่ง
ขวาก็ลงยังจะว่างวิ่งซ้ายอยู่
อะไรทำอะไร
ทำอะไรกันอยู่ครับผม
สองแง่สองแง่
ฝากไว้ด้วยครับฝากช่อง YouTube นายอธิป ชินทวันไว้ด้วยนะครับฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมก็ถ่ายนี่นะถนนหนทางให้ดูนะครับ
ဒီပိုင်း နဲ့လေ တောင်းပေါင်းပါတောင်းတော့မှတကယ်တွေ့လို့ ရလိုက်
ถนนหนทางนี่แหละครับผ
ဆက်နေတာ မဟုတ်ဗျာ။
ม
တို့တောင်းမှန်လို့ချမ်းသာတော့ဖြစ်သွား
ถนนหนทางถ่ายให้ดูนี่แหละครับเผื่อเจออะไรใหม่ๆบนท้องถนนนะครับ
ဘာ နောက်ပိုင်း ရှာခက် သွားပြီ။ တရုတ် တရုတ်
ချင်းမလေးတောင် ကုတောင်နဲ့ရှေ့ပဲဒီကွန်း
ผม
ဟိုဟိုဒီပါ လေ
นี่นะครับ ถนนหนทาง
ချင်းတောင်းတယ်မချမ်း
ท่องคาถาอุ้งอิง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 เปรี้ยงผมอยากได้ สี่พัน ชั่วโมงครับผม ขอขอบคุณด้วยนะครับขอขอบคุณที่ ผู้มาติดตาม เอฟ ซี มาติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับผมผมอยากได้ สี่พัน ชั่วโมงนี่แหละครับเลยถ่ายบรรยากาศนี่ให้ดูครับ บรรยากาศสองฝั่งฝั่งถนนครับอยู่แถวแสมดำนี่นะครับผมอยู่บนกาญจนาครับ บนด่วนกาญจนานะครับ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับวันนี้รถวิ่งโล่งอยู่ครับ เราเอารถใหญ่วิ่งเข้า ด่วนเส้นในไม่ได้ครับด่วนพระรามสองเข้าไปไม่ได้เราต้องวิ่งอ้อมมาครับ ผมวิ่งอ้อมไปลงพระรามสามนะครับโอ้ วิ่งอ้อมไปลงพระรามสามลงสุขสวัสดิ์เรานะครับ เข้าโรงงานข้างหลังโรงงานครับ บรรยากาศดูวิวบรรยากาศบ้านนอกแล้วเราก็เข้ามาในเมืองหลวงก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ถ่ายบรรยากาศเมืองหลวงนี่แหละครับผม นี่ครับดูดวงอาทิตย์กับผ่านกระจกก็ได้ครับผมมองเห็นไหมครับดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับผม
ဟုတ်ရလားကွာ
ดวงอาทิตย์กำลังจะตก
စက်ပြ တော့စက်ပြ တော့မျိုးကြီးတယ်
အင်းဆရာ ကိုဒီမှာချစ်ချင် လို့
มาแล้วอันนี้หมอกหรือ
ဘာမှ
อะไรครับหมอกหรือก้อนเมฆครับผม
အဲ့တခါ ဝယ်ဘူးကနှစ်ဘူးအောင်သိမ်းတာ
ฝากไว้ด้วยนะคร
လိ မ့်တဲ့အချိန် ပဲဆရာ
ับฝากเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปครับผมขออย่างเดียวครับขออยากได้
ဒီက ဟုတ်တယ်လိမ့်တဲ့ အချိန်ပဲဒီ ရောင် ကြီး ကြီးကြပြီး အလကပြန်ပြီးကြ ဟော နဘူး လမ
สี่พัน ชั่วโมงครับผม
အမ မီကြီးစီမီ ကြီးစီကြောညာ
ဟာဆိုင်မှာ
ขออยากได้สี่พัน
ဟိုမမ
ชั่วโมงคร
မီကြီးစီ ကြော ညာ
ับ อยากให้ช่องผมมันผ่านครับผมใครเข้ามาดูผมนี่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ဒီဆို အာရောက် ကြီးကြောလို့မှာကွာ ကိုတော့ စီမြောက်ပြည့်
ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมใครเข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม มีแต่ชอบวิ่งซ้ายก็ดีจัง เวลาเขาเกี่ยวก็ชนมาก็อย่ามาหัวร้อนใส่หน้าหัวหน้า ไปครับจัดไปวัยรุ่น จัดไปครับวัยรุ่น วัยรุ่นสายบรรทุกเราก็วิ่งซ้ายอย่างเดียวก็พอแล้วมีเท่าไหร่ก็เหยียบไม่หมดตอนนี้ผมเหยียบห้าสิบห้านี่นะครับผม เหยียบห้าสิบห้านี่นะครับ
ငါစေတယ်
ไปแล้วดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศในกรุงเทพกทมแล้วนี่นะครับผ
ကြငါ ဘတ်
ม บรรยากาศในกทมแล้ว ออกต่างจังหวัดผมก็ถ่ายบรรยากาศใน แถวต่างจังหวัดให้ดูครับไปภาคเหนืออีสานก็ถ่ายให้ดูนะครับผม คอนเทนต์ผมก็ มีอะไรไม่มากครับก็มีแค่นี้ครับอยู่หน้ารถเห็นอะไรก็ถ่ายให้ดูนี่แหละครับผมเห็นอะไรอยู่หน้ารถก็ถ่ายให้ดูครับที่เห็น บรรยากาศไปเจออะไรใหม่ๆก็ถ่ายให้ดูครับ ไปเจอด่านโดนจับก็ถ่ายให้ดูนั่นแหละครับผม ใครติดแต่ลมหรือว่าทำอะไรผิดกฎหมายก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ แต่ลมเราก็ผิดนะครับผมแต่ลมก็ไม่ต้องไปใส่แล้ว วัยรุ่นสายบรรทุกถ้าใจรักจริงก็ต้องซ่อนไว้ให้ดีๆนะครับผม เสียแพงนะครับ เสียพันหนึ่งพันหนึ่งเราทำได้หลายอย่างนะครับ เงินพันหนึ่ง เงินพันหนึ่งเราเอาทำอะไรกินได้หลายอย่างนะครับ
ครับผม
บรรยากาศก็ดีนะครับผ
กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผ
ครับผ
ม
ม
บรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับ
อ่า
တော်လိုက်
ညာနေကိုနေကိုနေကျတော့ကို
ညောင်း
ပါ
ညောင်းမနေ
หกเจ็ดซื้อไปเลยนะครับ
နေ နှစ်ရာနဲ့ တစ်ဆယ်တော့
หกเจ็ดซื้อไปเลย
အေးမောက်ပါရောချန်ရော
สวัสดีครับผ
တရားတဲ့
နှစ်ရာနဲ့ တစ်ဆယ်။
ม